Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนธันวาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตนะให้กับชาวราศีกุมนั่นเองนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกุม The Empress The High Priestess Page of Wands สามถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Sun นะ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกุมเลยนะคะในช่วงอดีตนั้นนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมคุณรักสวยรักงามเป็นพิเศษเลยนะคะชอบในเรื่องความสวยความงามอยากเห็นตัวเองมีความสุขมีความสวยหรือคิดอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามเรียบร้อยแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวราศีกุมผู้หญิงนั้นโฟกัสนั่นเองนะคะรวมไปถึง คนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยนะคะก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูกได้เป็นอย่างดีแต่นะคะไม่วายมีเรื่องของเขาเรียกว่ามีภรรยาหลวงแล้วก็ต้องมีภรรยาน้อยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะ ภรรยาหลวงนะคะแล้วคุณมารู้ว่าสามีนั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วอาจจะมารู้ตัวว่าฉัน ตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงหรือตกอยู่ในสถานะของเมียแต่งหรือเมียหลวงเมียอะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะคะเป็นครอบครัวแล้วก็จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะคะแต่สำหรับใครที่แต่งงานหรือว่า เพิ่งแต่งงานหรือมีความรักนะเบ่งบานอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคนนั้นได้มีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือมีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์เช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่พร้อมนะในอดีตที่ผ่านมาพลาด หลายๆครั้งอาจจะเป็นเพราะว่า พลาดเพราะว่าอาจจะท้องโดยไม่พึงประสงค์หรือไม่พร้อมที่จะท้องหรืออะไรประมาณนี้ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ชาวราศีกุมผู้หญิงนะจะต้องมีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อยากตั้งครรภ์หรืออยากมีลูกก็สมปรารถนากันไปเรียบร้อยหลายคนนะคะนะแต่สำหรับคนไม่พร้อมนี่ก็ค่อนข้างที่จะหนักใจอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โอเคต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็นนารีอุปถัมภ์นะนารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนอาจจะมาในรูปแบบของแม่อาจจะมาในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันที่ support คุณในเรื่องของการเงินความรักนะคะในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเรียกว่านารีอุปถัมภ์ค้ำชูผู้ชายชาวราศีกุมอยู่ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีกุมไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตนั้นคุณเป็นเจ้าแม่ครีเอทีฟ เป็นเจ้าแม่สายแฟชั่นเป็นเจ้าแม่สายเขาเรียกว่า art ตัวแม่หรือเป็น นัก creator ตัวแม่ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะในอดีตนะคะรวมไปถึงอาจจะมีความรักของการที่แบบ คนที่มีครอบครัวมีเจ้าของแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็เผลอไปคบหาดูใจกับเขาเหล่านั้นแล้วก็ทำให้ชาวราศีกุมนั้นเจ็บช้ำน้ำใจไม่น้อยเช่นเดียวกันนี่คือประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาของชาวราศีกุมมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะต่อมาก็คือชาวราศีกุมผู้ชาย เป็นความรักที่มีการคบซ้อนมีการลักซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็มาคบกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นการที่แบบ คบกันแบบลับๆคบกันแบบหลบซ่อนๆเป็นลักซ้อนอะไรประมาณนั้นต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้สำหรับชาวราศีกุมคนใดในอดีตนั้นที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเขาคนนั้นนะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเกินวัยของเขามากๆถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะมีความรับผิดชอบในการเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะถ้าเขาทำงานแล้วนะแล้วก็เขาเป็นคนที่มองเป้าหมายแล้วก็โฟกัสไปในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่มากๆสำหรับคนคนนี้นั่นเองบางทีเผลอๆเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยตั้งแต่เด็กจึงทำให้เขาเติบโตมามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานั่นเองนะคะรวมไปถึงบุตร บริวารของชาวราศีกุมก็ได้นะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนหรือการที่จะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือ การเรียนของเขานะคะนี่ก็คือ บุตรหรือบริวารของชาวราศีกุมนะ ลูกชาวราศีกุมอาจารย์บอกเลยในอดีตเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจนะตั้งใจปุ๊บคือได้ดีนะไม่ว่าจะในเรื่องการเรียนหรือในเรื่องของการทำงานนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามถ้วย ใบนี้นะคะมีการเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นในช่วงอดีตของชาวราศีกุมนะการได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆหรือรวมไปถึงคนเก่าๆที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนั้นนะคะอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนเก่าที่คุณอาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วไม่เคยได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยก็กลับมาเจอพบปะกันอีกครั้งหนึ่งหรือรวมไปถึงเป็นเกณฑ์ที่คนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวราศีกุมนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะกลับเข้ามาในฐานะของมาทักทายหรือ กลับเข้ามาขอโอกาสกลับมาเพื่อที่จะ เขาอยากจะรู้ว่ามีโอกาสจะกลับมาได้ไหมกลับมาคืนดีกันอะไรเงี้ยพอที่จะมีโอกาสไหมอะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์ก็ดูนะมีชาวราศีกุมบางคนนี่ move on เรียบร้อยแล้วชาวราศีกุมส่วนใหญ่นะอาจารย์บอกเลยว่าเป็นคนแล้วเจ็บแล้วจำนะไม่ใช่เจ็บแล้วกลับไปเจ็บซ้ำๆนะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำบอกเลยแล้วก็กล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมาก ราศีกุมเป็นราหูนะคะเป็นราศีประจำตัว นั่นมีความแบบเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะการที่แฟนเก่าหรือคนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณคุณก็ดูการกระทำเป็นหลักเลยนะไม่ใช่แค่พูดดีพูดไปเรื่อยๆเนี่ยชาวราศีกุมจะ ไม่หลงในคำพูดแล้วนะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกุม อะไรก็ตามในอดีตนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าเขาหรือคุณนะคะที่คิดว่าเขาคือความสุขของคุณคุณคือความสุขของเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะเหมือนคุณเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาแล้วทำให้เขามีกำลังใจมีพลังกายมีพลังกายนะคะนี่ก็คือในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมนะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำมากๆแล้วก็ชอบดูดวงนะคะชอบในเรื่องของโหราศาสตร์ตัวเลขอะไรเป็นมงคลสายมูอะไรประมาณนี้ชาวราศีกุมจะชอบนะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องนี้เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นโหรหรือว่า นักทำนายดวงไปเลยก็ได้ชาวราศีกุมจะทำได้ดีมากๆนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในทำนองนี้โหราศาสตร์หมอดูอะไรประมาณนี้จะเหมาะกับชาวราศีกุมมากๆนั่นเองนะคะนะรวมไปถึงการที่มีชื่อเสียงผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้แต่เวลาอยู่กับแฟนหรือคนรักเนี่ยชาวราศีกุมจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรขี้อ้อนมีเสียงสองเสียงสามกับแฟนนะคะทำตัวเป็นเด็กนะคะเวลาอยู่กับแฟนแล้วได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือในฐานะของผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันได้ปลดปล่อยแล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันอบอุ่นนะความรักครั้งนี้มันเหมือนแสงสว่างที่แบบเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีกุมจะชอบคนที่แบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณเลยนะคะเขาเข้ามาแล้วห้ามเปลี่ยนแปลงคุณนะคะเขาเข้ามาต้องเข้ามาเป็นความสุขต้องเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจ inspiration ให้กับชาวราศีกุมนี่ก็ถือว่าเป็นความรักที่สดใสอยู่นะคะถ้าเป็นในลักษณะนี้ของคนที่เข้ามาในอดีตนะ โอเคในอดีตของชาวราศีกุมส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนนะคะราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกุมค่ะ ใบแรกนะ5เหรียญ4ดาบ8ดาบ The Fool แล้วก็ต่อมาด้วย1ดาบนั่นเองไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะในปัจจุบันของชาวราศีกุมยังไงก็มาไล่เรียงไพ่ใบแรกเลยนะคะ ใบแรกก็คือไพ่5เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่5เหรียญอาจารย์บอกเลยการที่ชาวราศีกุมนะคะสัญลักษณ์ของคุณคือคนเทน้ำชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบทำความดีชอบนั่นนี่ทำเพื่อคนอื่นมากกว่าทำเพื่อตัวเองนี่คือสัญลักษณ์ของชาวราศีกุมนะคะแล้วการที่คุณไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะมากมายนั้นนะคะเวลาที่คุณเดือดร้อนแทบจะหาใครคนนั้นมาช่วยเหลือคุณนั้นไม่มีนะคะเหมือนคนที่ทำบุญกับคนแล้วไม่ขึ้น นะคะทำเพื่อคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นแทนที่ เขาจะว่าเราดีนั่นนี่บางทีเขาอาจจะมองว่าเราโง่ด้วยซ้ำไปนะอันนี้เป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดสำหรับชาวราศีกุมหลายครั้งที่ทำเพื่อคนอื่นบางทีคิดขึ้นมานี่คิด ทำเพื่อคนอื่นเป็นสิ่งแรกเลยในหัวแต่ทำเพื่อตัวเองเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะแล้วก็เจ็บเพื่อคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งแรกด้วยนะคะถือว่าเป็นความเจ็บปวดที่แบบชาวราศีกุมนั้นได้ลิ้มรสแล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังได้ลิ้มรสกับคำนี้อยู่นะคุณจะมานึกถึงสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นไปและเขาไม่ได้เคยเห็นค่าแล้ววันหนึ่งนะคะคุณคิดว่าสิ่งที่ฉันเคยให้พวกเขาไปเขาคิดว่าฉันโง่เหรอเขาคิดว่าฉัน ทำดีกับคนอื่นมันน่าจะได้ดีมันน่าจะได้ผลตอบแทนเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นน้ำใจหรือมีความจริงใจกลับมาให้ฉันบ้างอะไรประมาณนี้ชาวราศีกุมหลายคนก็เกิดอาการน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนที่ชอบให้ไงก็เลยเป็นคนที่แบบ เสียใจกับสิ่งที่แบบ อย่างนี้อยู่เนืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะคุณก็มักที่จะทุ่มเทหรือที่จะ support ไม่ว่าจะคนรักเดือดร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยช่วยเหลือได้คุณก็จะช่วยเหลือทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังเงินกำลังทรัพย์นะคะแต่ นี่แหละเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้กับชาวราศีกุมได้รู้นะคะจึงทำให้แบบบางทีชาวราศีกุมนั้น เขาเรียกว่าแสดงออกในเรื่องของ การใจดำบ้าง อาจารย์บอกเลยนะคะว่าชาวราศีกุมโดยพื้นฐานไม่ได้เป็นคนใจดำแต่ที่เป็นคนใจดำขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะว่าเขาได้เรียนรู้ถึงในอดีตนะคะที่เจ็บช้ำที่เคยทำเพื่อคนอื่นแล้วมันไม่ได้ผลตอบแทนคนอื่นบอกเขาว่าโง่ด้วยซ้ำไปนะคะนี่ถึงทำให้ชาวราศี กุมนั้นเปลี่ยนจาก ขาวกลายเป็นดำก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมา เป็นไพ่สีดาบ ใบนี้ก็ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์บางคู่ที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะบล็อกกันทาง Facebook Instagram Twitter Line หรือทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสารคือไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากอะไร เกี่ยวกับอธิบายในเรื่องนี้มากนักอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์จึงรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนมันเหนื่อยนะเหมือนมันท้อละฉันให้โอกาสคุณมาหลายครั้งละฉัน เรียกว่า มันเหนื่อยที่จะให้โอกาสมันเหนื่อยที่จะให้อภัยมันเหนื่อยที่จะฟังคำขอโทษอะไรเงี้ยจึงเลือกที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาไว้นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่8ดาบนะไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะ8ดาบใบนี้อาจารย์บอกเลยการที่คุณทำเพื่อคนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้ในช่วงปัจจุบันอาจารย์เตือนเลยนะคะนะการที่คุณไปช่วยเหลือการที่คุณไปให้คนหยิบยืมเงินการที่คุณไปทำเอกสารสัญญาอะไรโดยที่ไม่รอบคอบเนี่ยมีโอกาสที่จะเดือดร้อนถึงตัวเองได้สูงมากๆนะคะมีโอกาสที่จะได้โดนโกงหรือโดน บังคับในสิ่งที่คุณไม่อยากทำนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีกุมจะรู้สึกได้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะในกรณีในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แต่จำเป็นต้องทำ คำว่าต้องทำกับจำเป็นต้องทำนั้น แยกกันชัดเจนมากในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมนะและคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะคะบางทีมันเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากทำแต่เราต้องทำให้คนอื่น ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยนะคะนะอาจารย์พูดประมาณนี้เลยก็แล้วกันในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์บอกเลยมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องที่ทำให้ชาวราศีกุมไม่สบายใจแต่บางทีคุณเลือกเก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะให้ตัวเองทุกข์ใจคนเดียวก็พอคนอื่นให้เขาได้เห็นในด้านที่แบบเราสดใสแฮปปี้ก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกุมบางคนเลือกที่จะทำแบบนี้จริงๆนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Fool ใบนี้นะบอกไว้เลยว่า ชาวราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระอยู่แล้วโดยพื้นฐานของดวงราศีของชาวราศีกุมนะคะรักอิสระเสรีเจ้าสำราญเป็นคนชิลๆนะคะแล้วก็เป็นแถมเป็นธาตุลมอีกอะไรเงี้ยนะคะ นะชอบอะไรที่มันสบายๆง่ายๆไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องมีระเบียบเรียบร้อยอะไรมากมายนักนะคะชีวิตควรจะชิลๆสบายๆและคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางด้วย ถ้าเกิดในช่วงปัจจุบันชาวราศีกุมได้เดินทางจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นแฮปปี้มากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนแปลงนะคะได้ไปที่นั่นที่นี่หรือในที่แปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยไปอะไรเงี้ยจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่เครียดนะคะนะรวมไปถึงจะได้มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือบางคนได้ไปต่างประเทศก็ได้นะคะนะไปได้ไกลถึงต่างประเทศเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะต่อมา ก็จะเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าจะมีเรื่องที่ให้คุณนั้นได้ตัดสินใจในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเป็นการตัดสินใจที่ถ้าคุณตัดสินใจแน่วแน่ถ้าคุณ พิจารณาถี่ถ้วนแล้วว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจ มันก็ถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องเป็นการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะค่อนข้างที่จะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่อยู่พอสมควรนะคะของชีวิตของชาวราศีกุมในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะบางคนตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อ บางคนตัดสินใจที่จะไปทำงานต่อหรือว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะนี่ค่อนข้างเป็นการในตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองมีไลฟ์สไตล์มีจุดยืนว่าฉันจะทำสิ่งนี้และคุณเป็นคนที่แน่วแน่ไงนะคะและคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะอะไรก็ตามที่คุณไม่ยอมแพ้อาจารย์บอกไว้เลยจะประสบความสำเร็จแน่นอนเหมือนปลายทางที่มีมงกุฎอยู่ข้างบนนะคะก็เป็นกำลังใจให้โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะ เสริมอีกนิดนึงนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันจะชอบอิสระมาก แล้วก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาบังคับ หรือมา control ชีวิตอะไรมากมายนะ ถ้าแฟน control หรืออะไรมากมายกับชีวิต ชาวราศีกุมจะรู้สึกอึดอัด แล้วไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันน่าจะไปยากอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ปัจจุบันของชาวราศีกุมส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะ ธาตุลม นะธาตุลมค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คือในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีกุมค่ะ ไพ่ใบแรกในเดือนธันวาคม The Fool 5ไม้ 5ถ้วย The Empress แล้วก็ต่อมาด้วย4ถ้วยนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ The Fool กันนะคะสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีกุมอาจารย์บอกเลยว่าคุณนั้นรักอิสระเสรีมากๆนะคะ ชอบอะไรชิลๆหรือชอบไม่ชอบการอยู่ในกฎเกณฑ์หรืออยู่ในกรอบ ถ้าแฟนหรือคนรักของชาวราศีกุมมาตีกรอบให้กับคุณนั้น คุณจะรู้สึกอึดอัดทันที แล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะชาวราศีกุมจะไม่ยอมที่จะมีคนรักหรือความรักแล้ว เขามาเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์คุณอะไรเงี้ย จะไม่ชอบ จะรู้สึกอึดอัด จะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไปยากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระ ชอบการเดินทาง ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรใหม่ๆ แปลกใหม่ในชีวิต นี่คือไลฟ์สไตล์ของชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้นะคะ นะ ถ้าเกิดว่าแฟนมาบังคับมาตีกรอบว่าคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ต้องทำอย่างนั้นไปงั้นไปงี้ เนี่ย อึดอัดตายเลยนะ จริงๆนะ ชาวราศีกุมไม่ชอบเลยนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่5ไม้ ใบนี้จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานกับที่ทำงานก็ได้นะสำหรับชาวราศีกุมนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูง ความคิดคุณไม่ตรงกับเขา ความคิดเขาไม่ตรงกับคุณหรืออะไรประมาณนี้ทำให้ขัดแย้งกันย้อนแย้งกันในที่สุดนะคะก็เกิดเรื่องแบบ ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันงานนี้ก็เลยในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าจะมีคนยุยงหรือมีคนมาสร้างความขัดแย้งสร้างความแตกแยกให้กับความรักของคุณทั้งสองคนได้ อันนี้ต้องแบบ เชื่อหูไว้หูนะจนกว่าคุณจะพิสูจน์ได้เองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงนะบางคนอาจจะมีการแบบมาเป่าหูคุณว่าแฟนคุณเป็นอย่างนั้นแบบนี้แฟนคุณไม่ดีดูไม่เหมาะสมกับคุณนะเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอหรือคุณหูเบาเนี่ยอาจจะ ถูกคนอื่นยุแยงทำให้ความรักนั้นแตกหักกันได้ง่ายๆนะคะมีคนคอยยุแยงทะแยงอะไรอย่างเงี้ยให้คุณสองคนนั้นมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะถ้าคุณสองคนหนักแน่นพอในความรักอะไรในโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะมากระทบกระเทือนได้เลย ต่อมาก็จะเป็นไพ่5ถ้วย ในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีกุมนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคู่รักนะคะของชาวราศีกุมก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่รู้สึกได้ว่านะคะ อาจารย์คิดว่าเป็นความรักที่เพิ่งจบลงหรือกำลังจะจบลงก็ได้นะและก็พร้อมที่จะเพิ่งที่จะรู้ตัวด้วยว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้ฉันน่าจะดูแลให้ได้ดีกว่านี้ฉันน่าจะทนุถนอมฉันน่าจะมีเวลาให้กับคุณมากกว่านี้อะไรประมาณนี้จะนึกขึ้นได้หรือสัมผัสถึงความรักหรือเพิ่งรู้ว่ารักเธอก็ต่อเมื่อไม่มีเขาหรือทุนอยู่ในชีวิตอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะได้แต่นึกเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกเสียเวลาที่แบบ บ่มเพาะความรักมานานแต่ไม่สามารถที่จะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้ได้นั่นเองนะคะนะมันเหมือนแบบ เพิ่งจะมาเห็นค่าก็ต่อเมื่อไม่มีเขาหรือคุณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Empress นะผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมนี้รักสวยรักงามเป็นพิเศษให้ความสำคัญกับในเรื่องรูปร่างให้ความสำคัญกับในเรื่องผิวพรรณตัวเองเป็นพิเศษมากๆนะคะอยากเห็นตัวเองดูดีหรืออยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรประมาณนี้นะชาวราศีกุมก็คิดอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะรวมไปถึงนะคะในเรื่องของชาวราศีกุมผู้หญิงคนใดที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะมีโอกาสว่านะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ภรรยาหลวงนะ คุณอาจจะมาจับได้ว่าสามีนั้นแอบไปมีภรรยาน้อย นะคะหรือแอบไปมีคนนั้นคนนี้บ้านเล็กบ้านน้อยอะไรเงี้ยนะคะก็ได้หรืออาจจะมีการเผชิญหน้ากันนะกับภรรยาหลวงกับภรรยาน้อยเกิดขึ้นก็ได้หรือคุณสืบเสาะแล้วจนเจอว่าเขาแอบไปมีคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะแต่สำหรับผู้หญิงชาวราศีกุม คนใดที่แต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะอยากจะมีโอกาสอยากจะมีข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงด้วยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะธันวามกรากุมภา3เดือนนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ ผู้ชายชาวราศีกุมไพ่ใบนี้คือนารีอุปถัมภ์นะมีเพศหญิงนะคะที่คอยให้การสนับสนุนในเรื่องของกำลังใจกำลังเงินกำลังทรัพย์นะคะทุกๆอย่างสนับสนุนผู้ชายชาวราศีกุมคือเพศหญิงนะคะที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะต่อมาก็คือไพ่สี่ถ้วยนั่นเอง ไพ่ใบนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนั้นโดยเฉพาะคนโสดนั้นค่อนข้างมีสเปคสูงแล้วก็ไม่สนใจอะไรง่ายๆด้วยนะคะไม่เขวไม่อะไรถ้าสเปคหรือคนนั้นไม่ตรงตามสเปคที่คุณชอบนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อง่ายนะในช่วงนี้เบื่อง่ายเซ็งเซ็งดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะก็ไม่เปิดใจไม่รับใครเข้ามาง่ายๆ และก็สำหรับคนที่เป็นคู่รักกันในช่วงนี้จะเกิดความรู้สึกเบื่อเกิดความรู้สึกเซ็งมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วสำหรับคู่ของเราหรือมันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วจึงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะทางที่ดีควรที่จะหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะที่จะสานความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือในความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจารย์อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งไหนก็ตามนะคะสิ่งที่คุณมีควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะอย่าไปมองในสิ่งที่ตัวเองไม่มีหรือจะไปไขว่คว้าในสิ่งที่ตัวเองไม่มีจะทำให้คุณนั้นทุกข์มากกว่านะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Swords 1 ดาบแล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือถ้วยสำหรับไพ่ King of Swords อาจารย์บอกเลยนะคะว่า ผู้หญิงชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของชีวิตความรักเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังมากๆกับทุกอย่างนะคะ ดูหน้านิ่งๆเขาดูหน้าเหวี่ยงนะคะแต่หน้าที่การงานเขาดูมีอำนาจหรือเป็นคนที่มีอาวุธประจำกายนี่คือหน้าที่การงานของเขาต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกุมนะคะ เวลาที่คุณมีความรักนะคุณมีความแน่วแน่บางทีคุณอาจจะ ควบคุมหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบ control ความรักหรือคนรักด้วยซ้ำไปนะคะคุณซีเรียสกับความรักมากจนเกินไปถ้าคุณผ่อนคลายได้ก็คงจะดีมากกว่านี้นั่นเองนี่ก็คือตัวไพ่แล้วคุณจะเป็นคนที่ตรงพูดตรงมากคิดยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Swords ในช่วงเดือนธันวาคมนี้คือจะมีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกุมด้วยนะคะไม่ว่าจะในเรื่องการทำงานหรือในความรักนะคะเดือนนี้จะมีการตัดสินใจขอให้คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรละเอียดนะคะในการคิดพิจารณานะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้ก็คือชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะแถมคนอายุน้อยคนนี้มีความรักมีความหวังดีให้กับคุณพร้อม support พร้อมห่วงใยคุณเป็นอย่างดีหรือคนที่อายุน้อยกว่านั้นมาแอบปลื้มแอบชอบชาวราศีกุมอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะต่อไป สวัสดีค่ะ